รองโฆษกเพื่อไทย ถามพรรคประชาชนคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ระบุไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง กระทบ MOA เตรียมรับมืออย่างไร เพราะลงนามยกมือโหวตให้อนุทินเป็นนายกไปแล้ว ลั่น ไม่รอบคอบหรือไม่ประเมินอย่างรอบด้านพรรคส้มจะตอบคำถามประชาชนอย่างไร หรือจริงๆรู้ว่าอาจเกิดขึ้นได้ แต่เลือกจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ วันที่ 10 กันยายน 65 นางสาวคติยาสวัสดิผล รองโฆษกพรรคเพื่อไทย โพสต์ X MOA ระหว่างพรรคประชาชนกับภูมิใจไทย ระบุชัดว่าจะผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อให้มีการยกร่างฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง แต่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ได้ปิดทางไม่ให้มีสสรที่มาจากการเลือกตั้งได้ โดยระบุว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง คำถามคือคำวินิจฉัยนี้จะส่งผลกระทบต่อ MOA ระหว่างทั้งสองพรรคหรือไม่ พรรคประชาชนได้เตรียมรับมือกับสถานการณ์นี้ไว้อย่างไร และจะเดินต่อเช่นไร ในเมื่อได้ลงนามไปแล้ว และยกมือโหวตให้นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว หากนี่ถือเป็นความไม่รอบคอบ หรือเป็นการตัดสินใจที่ไม่ประเมินผลลัพธ์อย่างรอบด้าน พรรคประชาชนจะตอบคำถามประชาชนทั้งประเทศอย่างไร ว่าที่เกิดขึ้นเป็นเพราะไม่ได้ประเมินมาก่อน หรือจริงๆ แล้วรู้ว่าอาจเกิดขึ้นได้ แต่เลือกปล่อยให้เป็นแบบนี้ ที่สำคัญพรรคประชาชนไม่สามารถโยนความผิดมาที่พรรคเพื่อไทยได้ ที่ไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เพราะการยื่นดังกล่าว เกิดจากความตั้งใจที่จะสร้างความชัดเจน ลดความขัดแย้ง และป้องกันไม่ให้กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญสะดุดล้มกลางทางเหมือนที่ผ่านมา ปัญหาไม่ได้เกิดจากการยื่นศาลของพรรคเพื่อไทยเอง แต่เกิดจากการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบของพรรคประชาชนเองหรือไม่ ประชาชนทั้งประเทศจะเป็นผู้ตัดสิน ในขณะที่วันที่ 10 กันยายน 65 ที่รัฐสภา นายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียอุระ สมาชิกวุฒิสภา เปิดเผยในฐานะผู้ยื่นญัตติต่อรัฐสภา เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 210 วงเล็บ 1 เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2568 ว่า เป็นที่น่าเสียดายว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง หรือเลือกสสรโดยตรงจากประชาชนไม่ได้ จึงเป็นเดดล็อกให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญกลับไปสู่วังวนเดิม และนำไปสู่วิกฤตรัฐธรรมนูญไม่จบสิ้น ขอให้ประชาชนช่วยจับตาตรวจสอบการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิด ในขณะเดียวกันพรรคประชาชน ซึ่งให้ดาบรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย เป็นเรือธงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ ต้องกำกับหางเสือให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยมากที่สุด ไม่เช่นนั้นพรรคประชาชนจะรับผิดชอบไม่ไหว หากการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะซ้ำรอยอาถรรพ์รัฐธรรมนูญปี 67 อีกครั้งหนึ่งนายแพทย์เปรมศักดิ์กล่าว นายแพทย์เปรมศักดิ์กล่าวว่า เมื่อประชาชนไม่ได้เลือกสสรโดยตรง เกรงว่าจะมีไอ้โม่งเข้ามาชักใยคุมกลไกการเลือกคนมาร่างรัฐธรรมนูญแทน เพื่อสถาปนาอำนาจให้ยาวนานที่สุด เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีว่าพรรคการเมืองบางพรรคมีอำนาจเบ็ดเสร็จคุมทั้งสภาร่าง สภาบน โดยเฉพาะสวสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ในการเลือกคนเพื่อมาร่างรัฐธรรมนูญ จึงเชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อาจจะออกแบบมาตามที่มีคนบงการมาหรือไม่ และคงไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วว่า ต้องจัดให้ประชาชนออกเสียงประชามติ 3 ครั้ง ได้แก่ ครั้งที่ 1 ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่า สมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ครั้งที่ 2 ให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญอย่างไร และครั้งที่ 3 ภายหลังรัฐสภาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ นายแพทย์เปรมศักดิ์กล่าวว่า จึงขอเสนอวิธีการทำประชามติดังนี้ ประชามติครั้งที่ 1 คำถามข้อ 1 และครั้งที่ 2 คำถามข้อ 2 รวมเป็นครั้งเดียวกัน โดยใช้คำถามดังนี้ 1. ท่านเห็นชอบให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อใช้แทนรัฐธรรมนูญปี 2560 หรือไม่ 2. หากท่านเห็นชอบให้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ท่านเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่แนบมาด้วยนี้หรือไม่ โดยมีเหตุผลว่าคำถามข้อ 1 เพื่อให้ประชาชน แสดงเจตจำนงว่าเห็นควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่คำถามข้อ 2 ในระหว่างนี้สมาชิกรัฐสภาร่วมกัน แก้ไขมาตรา 256 เป็นวิธีอื่น เช่นจัดให้มีสสร ที่รัฐสภาเป็นผู้เลือก หรือตั้งคณะกรรมการมาทำหน้าที่ ตามคำวินิจฉัยว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชน เลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง และกำหนดระยะเวลาอำนาจหน้าที่กระบวนการที่จำเป็นอย่างชัดเจน ซึ่งคือประชามติครั้งที่ 2 ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติว่า ให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญอย่างไร นอกจากนั้นยังเห็นว่าการทำประชามติ1+2 นี้ควรทำพร้อมกับการเลือกตั้ง ตามกรอบเวลาที่พรรคภูมิใจไทยทำ MOA กับพรรคประชาชน ที่กำหนดว่าจะต้องยุบสภาภายใน 4 เดือน หลังตั้งรัฐบาลใหม่เพื่อประหยัดงบประมาณแผ่นดิน ส่วนประชามติครั้งที่ 3 ทำเมื่อสสร ที่เลือกมาโดยกระบวนการใดก็ตาม และเมื่อร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบตามรัฐธรรมนูญที่ร่างมาหรือไม่ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดน่าจะใช้เวลาประมาณ 2 ปีต่อจากนี้ และหวังว่ากระบวนการดังกล่าว จะไม่มีใครมาขัดขวางให้สะดุดหยุดดังรง หรือเหนี่ยวรั้งกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 อีกต่อไป